เขาบอกมา ตัดบุหรี่มันดีต่อปอดนะ แต่ถ้าชวนกันไปตลอดแล้วมาฝากผมมันคงดีต่อใจ โอ้ยนะ เอา น้ำตาจะไหลหลั่งครับ วันนี้ผู้บ่าวเสียงแหบหรือไอ้หนุ่มเสียงแหบสี่พยัคฆ์แซ่บประจำหมู่บ้านรายงานตัวครับผม นี่ครับ มาเยี่ยมมายามเบ็ดเหมือนกับว่า โอ้ แม่สาวน้อย ตัวเล็กๆ ครับ ตัวเล็กแต่เซ็กซี่ครับ เล็กได้ใหญ่โดนครับเนาะ โอ้ นี่ครับ เมื่อยไปเลยก็ต้องมา เพราะว่าเพื่อพี่น้องและเพื่อปากเพื่อท้อง ไม่ น้ำตาจะไหลหลั่ง โพดโพคิดได้ยังไง อันนี้เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ครับเนาะ จะเหนื่อยแค่ไหนผมก็จะทนครับเนาะ โอ้ย เพราะความจนมันน่ากลัวครับ แม่สาวน้อยปลาเข็งแหยดตาเหลี่ยมแม่ๆ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่งครับเนาะ ไม่ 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 ถืกหลายหลังเด้อ โอ้ ถืกหลายๆ หลังเด้อ โอ้ ขออนุญาตจกเลยนะครับนะ โอ้ แม่สาวน้อย แล้วจะเป็นปลาเข็งแหยดไม่แหยดธรรมดาอย่างที่ผมบอก แหยดเยี่ยวนะ โอ้ แม่สาวน้อยตาเหลี่ยมแมบๆ โอ้ แม่สาวน้อย โอ้ ฉันนั่งใส่เบ็ดอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริง ปลาเข็งเหยื่อกินแหย เอา แหยดกินเหยื่อ โอ้ แหยกินแหยดพะนะ โอเคนะครับ ได้อยู่ครับพวกเรา นี่ครับ เขาเรียกว่าได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย รวมกันล่อหากินกับหมาสี่กับบักยังแซ่บ มันเป็นอะไรกับมันเป็นผมนี่แหละ โอ้ย แก้ว